สวัสดีครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมนะกับคอนเทนต์คำต้องห้าม อี พี ที่สองนะครับผมนะคุณดูครับก็คลิปที่แล้วเนี่ยก็โบตอบไม่ได้เลยเดี๋ยวโบไม่ใช่ตอบไม่ได้ไม่สามารถคิวใครได้หรือว่าคะแนนน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผม
ไม่สามารถ survival ได้
ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าผมไม่เคยเล่นไม่เคยดู
นะผมไม่สามารถหลอกล่อใครหรือว่าอะไรได้เลยนะครับผมนะก็คือว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยก็คือมีคนเทพคนเดียวนั้นก็คือ กอมครับ
มัน
มัน
และ อี พี นี้มันก็คง
คนนี้เทพกว่า เขาไม่เคยคิวใครแล้วก็ไม่เคยได้คิว <laughs> ไม่เคยโดนคิวด้วย
อ่ะนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูว่า อี พี นี้เนี่ยใครจะได้แบบว่าขึ้นแบบว่าเป็นเป็นคิงงงใหม่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมตลอด อี พี ที่สองนะ
แต่คลิปนี้ผมเก่งมาก
ไม่อ่ะ
ผมดูมาแล้ว ผมมาแก้ตัวบอกไว้ก่อนว่าผมเก่งมาก
เฮ้ย มาว่ะ
มา
มันพูดอย่างนี้ทุกคลิปมึงมึงกลัวมันจะคิดไม่ผ่าน
อ่ะมาเราเปิดเลย
อ่ะปิดตาครับปิดตาครับผม
หลับตา
ปิดตาครับผมปิดตา
กูไม่ได้ขำอะไรนะกูขำระบบใส่หัวมันอะระบบบลูทูธไอ้เหี้ยไม่ลงหัวเลยแปะไว้เฉย
หัวมันใหญ่
อืม
อ่ะ
เฮ้ยอย่า อย่าอย่าทำอย่างนั้นนะอย่านะคุณอย่านะ
แล้วรถพี่แอนเลย เวลาพี่ขึ้นบ้านพี่เดินเดินหรือว่าวิ่ง
ทำปกติ
เอาเอาผมถามเดินหรือวิ่ง
กูทำแบบปกติที่กูทำ
อ่าปกติ
พวกมึงอย่าเล่นใบ้กันเออ
แล้วพี่กายอ่ะ แล้วพี่อ่ะ
พ่องตอบเขาไป
อืม
เขาถามอ่ะ
อืม
พวกมึงพูดกันหน่อยดิมึงจะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะเหี้ยอะไรกัน
เนี่ย แต่ท่าทางยังไม่พูดสักคำเลย
อะไร
พูดดิ
คุณก็พูดกันก่อนสิคุณคุณก็ถามผมสิคุณผมก็นั่งรอพวกคุณพูดอยู่เออ เฮ้ยวันนี้เรากินข้าวอะไรนะกะเพราเนื้อปะ ไข่ดาวด้วย
พี่แอนเวลาพี่นอนพี่เปิดไฟปะ
ทำปกติที่เคยทำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมึงเล่นกันหน่อยดิมึงเล่นกูหน่อยดิกูอยากรู้ว่ะ
น่า
มึงเล่นกูหน่อยดิ
เหลือหนึ่งนาที
เวลาพี่จะเข้าห้องพี่ทำอะไรก่อน
เป็นผมผมรู้ละ
เออกูว่ากูกูว่ากูรู้แหละ ใช่ไหม
คำว่าอะไร
ใช่ไหม
คำว่าอะไร
อ้าวแล้วกูจะพูดตะแปะอะไรล่ะ
เฮ้ยเหลือเวลาอีกสามสิบสี่วินาที
ไม่
เฮ้ย ไอ้ที่ที่ที่มึงสั่งที่มึงสั่งไอ้นี่มาไอ้คอนโดแมวอะเท่าไหร่นะ
หมื่นหก
แล้วคุณส่งเขาชื่ออะไร
ไม่รู้
เหรอแล้วไอ้เนี่ยพอเราเขามาส่งเนี่ยมึงดีปะ ของดีปะ
ดี
แล้วมันเอาขึ้นข้างบนได้ไหมมันต้องใช้กี่คนนะมึงคิดว่า
ไม่รู้
อ่ะ เออโอเค ยอมเถอะเกมเนี้ย มันไปไม่ได้อ่ะ
เพราะว่ามีพี่กายคนเดียวไม่รู้
เขาบอกเขาว่าหยาบป่ะ
ใช่
ผมคำว่าโอเคปะ
ใช่ อ่ะ
ของพี่แอนก็รู้ง่ายๆเลยก่อนแบบก่อนเข้าห้อง
บิด
อ่ะถอดถอดมาดู
ทำไง
ก่อนเข้าห้องทำไง
ถอดมาดู
พี่กายก็ทำท่าไปตั้งแต่ตอนต้นต้นคลิปละ
ก่อน
เปิด
เออ
ผมยอมผมยอมผมยอม
ผมก็ถามว่าพี่ก่อนพี่จะ
เออ
เดี๋ยว
นอนพี่นะพี่อะไรพี่เปิดไฟไหมผมเลย
เดี๋ยว
มึงถามขึ้นบันไดเดินหรือวิ่งไอ้เหี้ย
ฮะ ไม่ก็ถามขึ้นไปก่อน
หลอกล่อไงหลอกล่อมันหลอกล่อจิต
คือแบบ
เออ
การโจรไง
ไม่มาถึงปุ๊บพี่กายเฉลยเลยอย่านะอย่าแล้วก็มาผมก็
เออกายอ่ะ แล้ว
แล้วก็ไปหาพี่แอนก็
ไม่เกม
กายมันเฉลยหมดเลย
ไม่เกมแรกไงเขาก็ต้องดูก่อนว่ามันไปฝึกมาจริงหรือเปล่า
อือหือ เมื่อคืนเมื่อคืนมึงนอนกี่โมง ไม่รอเลยสัตว์
ห้าโมง
จริงเหรอ
ใช่
ห้าโมงเลยเหรอ ปกติหลับไวขนาดนั้นเลยเหรอ
yes
มึงนอนไวปะ
ไม่
นอนดึก
ไม่ดึก
จริงเหรอ
แล้วหลับเหรอหมายถึงว่าถ้านอนดึกๆแล้วแบบมันชอบแบบตาค้างอะ
ก่อนนอนมึงแสบตาปะ
ไม่นะ
แบบตอนปิดตาเนี่ย
ไม่นะ
เวลานอนเวลานอนดึกมันชอบนอนไม่หลับด้วยมันเหมือนกับว่าร่างกายเราแบบดีดมาแล้วอะใช่ปะ
อืม
จริง
จริง
มันไม่หลับ
จริงจริงจริง
จริง
จริงเหรอ
ใช่จริง บอกว่าจริงพี่ว่าจริงป่ะ
นอนนอนหลับปะ มึงเคยเที่ยวหมอนวดปะ มึงเคยเที่ยวหมอนวดไหม
เคยนวดอยู่
ชอบนวดปะ
ชอบนวด
มึงเคยเที่ยวหมอนวดปะ
นวดบ่อย
เดี๋ยวตอบดิตอบดิเขาถาม
เพราะอะไร อะไรกูร้องเพลงอยู่
เขาถามตอบดิ
ฮะ
เคยเที่ยวหมอนวดปะ
อืม no
ชอบนวดปะ
ใช่เหรอ
นวดแผนไทย
ใช่เหรอ
no
ใช่เหรอ
yes
ไม่เคยนวดอ่ะ
จริงไม่เคย
ใช่เหรอ
อย่ามามั่วโกหกกันหน้าด้านๆแล้วมึงเคยเที่ยวหมอนวดไหม
อืมไม่เคยไม่เคย
no
เฮ้ย
ไม่เคยเหรอ
แล้วมึงเคยฟังหมอนวดร้องเพลงปะ
แล้วมึงเคยฟังหมอนวดร้องเพลงปะ
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
หยุดดิ
ตายยังวะ
อ่ะตายตาย
เดี๋ยว
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ตายตาย พี่กาตาย
โถ่เอ้ย
ตายตัวเองด้วย
กลับบ้านไปไปเจอใครมั่ง
เฮ้ยเชี่ยแล้ว
เอาละ
เชี่ย
ตอบดิ
ยาก
ญาติ
เฮ้ย
เจอพ่อเจอแม่ปะ
ไม่
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ไม่เจอเลยเหรอ
เว้ย
ไม่
บ้านไม่มีใครเลย
ไม่มี
ใช่เหรอไม่มีเลย
กูอยู่คนเดียว
ลูกคนเดียวด้วย
หมดเวลา
เวลา เมื่อกี้พี่แอนถามว่าอะไรว่าลืมคำตัวเองแล้วไอ้เฮ้ย
อ่ะแอนก่อน
จริง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ของกู พ่อแม่หรือเปล่าวะ หรือไม่ก็ตู้ปะ
ไม่ใช่
เอาเอาหยิบมาดูหยิบมาดู
คืออะไรอะ
หลับ
คำว่าหลับ
ครับผม
ถามได้เฮี้ยมาก
มึงมึงตอบไม่ได้หรอก
หย่าปะ
สวยจัดอย่าเพิ่งไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเขาจะมาแปะให้มึงรอบสองเหรอ
ไม่ใช่
เพราะ
พอหมอนวดมาเท่านั้นรู้เลยคำกูแน่นอนเพราะว่าตอนแรกมันเล่นกันอยู่สามคนแล้วอยู่ๆมาที่กูกูรู้เลย
เกมที่สามสามสองหนึ่งเริ่ม
อย่างภาษาอังกฤษนี่คุณได้ไหม
นิดหน่อย
เฮ้ย อย่างพระอาทิตย์
สั้น
เฮ้ยคุณได้นะเนี่ยคุณแล้วคุณช้ำนะเนี่ย
ได้
กูเล่นบ้าง
จังดินสอ
อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยมึงได้ไหม
Yes.
เฮ้ย
สีเหลือง
Yellow.
เฮ้ย
เฮ้ยสีเขียว
มังโก้
Mango.
เฮ้ย
อย่ามุกล็อก
ไม่รู้
Mango.
เฮ้ย
Water.
ของเหลว
ผู้หญิง
ผู้ชาย
Girl.
ผู้ชาย
Some.
เฮ้ย
ซ้ำมันผู้ชายตรงนี้ปะ
รัก
รัก
เฮ้ย
ภาษาอังกฤษไอสัตว์
ก็ L U V ไงรัก
น้อย
หืม
รักน้อยรักมาก
น้อย อ่ะ
ตาย
กูรักใช่ไหม เกลียดเลย มากโอ้โห
สีเหลือง
Yellow.
เฮ้ย
สีเขียว
Mango.
เฮ้ย
สีชมพู
Pink.
อืม
ยังไง
แล้วถ้ารักอ่ะ
ก็รักไง
ตอบไปเลยไม่ตายหรอกอันเนี้ยไม่ตาย
ก็รักไง
ภาษาอังกฤษไม่ตายอืมแล้วชอบอ่ะ
Love ไม่รู้ผมไม่รู้ชอบแปลว่าอะไร
ไม่รู้ผมไม่รู้ชอบแปลว่าอะไร
ตาย
ตายเหรอ ชอบเหรอ
ต่อไปคิวกูสินะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเลย
เอาละหนึ่งนาทีเร็วเร็วหนึ่งนาทีคิวต้องคิวแล้ว
เต็มที่เลย
มึงถามกูมาสิ
เอาเลยคิวผมซะ ฆ่ากันเถอะ
มึงเป็นคนไทยไหม
เป็น
คนไทยมีนิสัยยังไง
ฮะ
คนไทยมีนิสัยยังไง
ลักเล็กขโมยน้อย
เฮ้ย
คนไทยใจดีดิ
อ๋อ
คนไทยต้องมีน้ำใจ มีน้ำใจไหม
มีน้ำใจ
มีน้ำใจ
<laughs>
ตาย
ตามน้ำเฉย
ผมก็ถามว่า
อ่ะ
water มันก็ยังตอบของเหลวมันก็น่าจะรู้แล้วนะ
ว่าเธอก็น้ำไง
เออแล้วมันแล้วมันมันมันไม่ตอบของเหลวไงก็คิดว่ามันรู้แล้วว่ามันเป็นคำว่าน้ำ
ไม่เดี๋ยวมันซ้ำ
อ่ะโอเคคำบนหัว
ไม่มีใครถามกูเลยปะมีปะ
ไม่มี
ไม่มีมีแต่พูดถึง
แต่มีแค่แบบโยงโยงไป
อืม
ใครโยงบ้างใบ้หน่อย
โยงไปแบบอ้อมๆอะ
เนี่ย
กู
ผม
หมดเลยอ่ะสามคนนั่นแหละ
หล่อโยงเหรอ
โยงหมดอะ โยงหมดเลย
ชิบหายแล้วมันโยงอะไรกันบ้างวะ แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอะ
เอามาดูเอามาดู
น้อย
เอาเหรอ
คำว่าน้อย
กูว่าแล้วที่มึงโดนรักน้อยรักมากแล้วก็เสือกเอาตัวเองไปด้วย
เหี้ยใครจะไปรู้ว่าเขาจัดคำให้กูแบบนี้ รักน้อยกับรักมาก โดนเลยเหี้ย
อยู่ใกล้ๆกันด้วย
อันนี้คือสุดท้ายเหรอ
สุดท้ายแล้ว
นะครับผมนะครับคนดูก็วันนี้
สรุปคะแนนไหม
เออสรุปคะแนนก่อนแล้วกันอ่ะ
สรุปคะแนนแอนได้ไปสี่คะแนนคิวไปสองแล้วก็ตอบ
อ่ะ กูศูนย์แน่เลยเหี้ย
บนหัวตัวเองได้สอง บูมได้ไปสองคะแนนเพราะตอบคำบนหัวตัวเองได้โบ้สองคะแนน ส่วนกายไม่มีคะแนน
เฮ้ยสัตว์เสียงดัง
คิวตัวเองสองรอบติดแล้วโดนคิวอีก
เฮ้ย เดี๋ยวผมยอมไปก่อนละกัน คลิปนี้ผมยอมไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยเอาจริงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปซ้อมมาก่อนนะครับผมดูครับก็ คลิปนี้ก็สามคำแล้วกันนะครับผมนะคุณดูครับก็ไม่ได้เตรียมมาเผื่อไว้กะว่าจะเล่นต่อแต่ว่าไม่ได้เตรียมมาเผื่อไว้นะก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะคุณดูครับก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาก็อย่าลืมเลยนะครับพูดเสมอก็อย่าลืมไปติดตามช่องพวกผมสี่คนด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ จี